ปลูกทุเรียนเข่งจ้า ไม่ต้องตัดรากนะครับ เบาๆค่อยๆหมุน อันนี้รากแน่นรากหนาแล้วนะ ปลูกกบเจ้าคุณแล้วก็ เพชรน้ำหนึ่ง
จะตั้งที่ไหนไหม
เพชรน้ำหนึ่งนี่ลูกสีทองเลยนะลูกสีทองทั้งลูก
แตกแล้วมั้ง เอาออกเลยป่ะ
ดึงได้ไหมดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แช่
ดึงเลย อันนี้เข่งเปื่อยแล้วนะถ้าไม่เปื่อยก็คือทุบๆๆๆแล้วก็ดึงได้เลย
อันนี้ถอดไม่ออก
เดี๋ยวหนูเหยียบไป
อ่ะ ปกติ ปกติแค่ทุบๆรอบๆนะทุบๆแล้วก็ดึงต้น
ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ทุบนะ
อืมใช่ฟัง
ทุบแล้ว
เก่ง อ๋อ
ว้า
อืม
ทางไหนอันนี้อ่ะ
เอาตรงนี้
อ่ะ จริงต้องไปขุดต้องไปวางใกล้ๆหลุมนะ
อืม
อืมเดี๋ยว
ไปค่ะตะปูตะปาทำให้ดูว่าไม่ต้องตัดราก
ยายสองยาย
ลงเลย
เดี๋ยว
ที่สวนนี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการตัดรากขดไม่ขดปลูกได้หมดอยู่ที่การดูแล
เดี๋ยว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 
อยู่ที่การดูแลทั้งนั้นนะคะต้นทุเรียนจะรากขดรากไม่ขด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาทาง
ทักษะการดูแลประสบการณ์ว่ากันไป ถ้ารากขดตัดรากคุณก็ต้องอัดน้ำอัดน้ำให้ถึงเขาก็จะรัดเร็ว จะลดน้ำเหมือนคนไม่ตัดรากไม่ได้แต่ถ้าไม่ตัดรากก็ลดน้ำปกติเดี๋ยวมันก็แทงให้ต่อให้มันขดยังไงมันต้องแทงลงดินนะคะใช้เวลาหน่อยแต่เวลามันไปแล้วมันก็ไปเลยนะเป็นพุ่มเลยนะ
ตรง เดี๋ยวดินแดงมาใส่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวดินแดงมาใส่
เดี๋ยวเอาอัดตรงนี้ให้มันแน่นก่อน
อืม จะอ่ะอัดข้างๆให้แน่นก่อนเดี๋ยวข้างบนนี้เราจะมีดินแดงมาโรยรอบนะคะ มีดินดินของเรานะมาโรย
ตรงยังต้นตรงยังตรงตรง
มูลมูลดินขึ้นไปอีกนะมูลดินให้พอ พอดีปากแข็งกำลังไปเอาอยู่นะคะ อืม อันนี้ อันนี้ไม่ได้ขุดลึกเพราะตรงนี้เวิ้งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามมันเวิ้งนี้มันเป็นหลุมขยะเก่านะถมดินไปนะแล้วก็มาปลูกซ่อม ข้างล่างมันก็จะเป็นแบบเศษซากอินทรีย์วัตถุหญ้าเยอะกิ่งไม้ต่างๆที่เคยเป็นหลุมขยะในสวนนะคะ อ่า อันนี้กบเจ้าคุณ อันนี้เพชรน้ำหนึ่งรอรอนะปลูกคู่กันเลยนะปลูกคู่กันเลยไปเลยนะคะ เนื่องจากตรงนี้ข้างพื้นล่างมันเป็นหลุมขยะ ต้นเก่าหนุนต้นเก่าตายถอนออกไป
ไปอีกอ่ะ
นะ ต้นเก่ามันเป็นหมอนนะคะหมอนด้วยความที่เขาเป็นไม้เนื้ออ่อนโตไวอ่ะการทนโรคก็จะน้อยหน่อยแต่อันนี้เราเล่นไม้โบราณ ความแข็งแกร่ง
ไม่ไม่ไม่ นี้
กับไม้ป่าที่กลายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ ดูดูความแข็งแรงมาพิสูจน์ความแข็งแรงกัน
แค่นี้ประกอบแล้วมั้งเนี่ย
อืม หมุนรอบเลย เอาดีๆค่ะเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆเรากำลังถ่ายคลิปเพื่อนสมาชิกดู อย่ารุนแรง เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจำตามอันนี้คือมันกรอบแล้วนะที่เขาตีเพราะว่ามันกรอบแล้วนะคะ มันกรอบแล้วต้นนี้เนี่ยจะสองปีแล้วมั้งสองสามปีแล้วเนี่ยอันเนี้ยสองสามปีไหมสองสามปีขดแน่นอนขดเลยแหละ รากโคตรขดเลยแหละเพราะเข่งแค่นี้เองเห็นไหมแต่ดูต้น ต้นขนาดนี้ไปแล้ว ต้นสามเมตรไปแล้ว
มางี้นะ
ไปทางไหนยอดเอายอดไปทางไหนเจ๊
งี้นะ
เอาย่อไปทางนู้น ทางนู้นเพราะแดดมาทางนี้ เพราะแดดมันมาทางนี้อืม เออโอเคใช่
นี่นะเจ๊
เนี่ยหันไปทางนู้นแหละมันจะได้ไม่ชนกัน
จับไว้เดี๋ยวปุยให้
นี่นะ
เหยียบ
อันนี้ปลูกแบบพิสูจน์ว่าต้นไหนมันจะรอดจะรอดคู่หรือรอดต้นเดียวแล้วไม่ต้องมาปลูกซ้ำนะตรงหลุมนี้เพราะหลุมนี้มันหลุมปรับเซียนนะคะ ข้างล่างเป็นหลุมขยะมีอินทรีย์วัตถุนู่นนี่นั่นนะกิ่งไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยแล้วเราเอาดินมาถมกบหลุมขยะนะตรงโซนนี้ ก็เลยปลูกกันกระเสียเวลาเดี๋ยวรอดินมา เดี๋ยวรอดินมา อันนี้ก็อัดรอบๆข้างให้แน่นมูลดินขึ้นมาก่อนก็ เคลียร์ โอเค
สวยงาม
ใช่มีเหล็กเป๊กมีอะไรปักดันท่อเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงอันนี้จะปกติเป็นหัวผ่านะพอเป็นสองต้นเดี๋ยว เอ๊ะก็ยังเป็นหัวผ่าได้อยู่
ได้อันนี้จี้นี่อันนี้จี้นั่นนะ
เออเออเออโอเคแต่เดี๋ยวต้องแหกท่อให้มันกว้างหน่อยน้ำมันลงโคลน นี่ระบบหัว
พอดีอันนี้มานี่อันนี้ไปนู่น
ใช่ใช่นี่ระบบหัวผ่า หัวผ่าหัวผ่า
เดี๋ยวเอาเป๊กมามาดันออกเจ๊
เออมีมีเพชรน้ำหนึ่งนะ โอเค ระหว่างรอดินยังไม่จบนะเดี๋ยวเขาต้องพูนดินให้เท่ากับขอบ ขอบเข่งเดิมนะต้องพูนดินกำลังพูนดินเข้านะอ่ะดินเก่าเข้าไปก่อนจะได้จบคลิปได้ แต่พอเราเอาดินเก่าเข้าให้มันเท่ากับปากเข่งปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีดินแดง มามูลข้างๆอีกทีนะคะเพื่อเป็นเป็นอินทรีย์อาหาร
นี่เดี๋ยวเราดึง
ปกติก็ไม่ต้องทำแบบนั้นแต่อันนี้มันเป็นหลุมขยะเติมให้เขาหน่อย ลองดูไม้โบราณความแข็งแรง ความแข็งแรงของเขามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วดินเรามาแล้ว
เดี๋ยวลองดูมูลดินกัน นู่นคันนู้นไปเอาดิน ปูนปูนกำลังวิ่งมา ปึ๊บนู่น ดินเรามีจำหน่ายใส่ถุงเป็นกระสอบละสิบแปดถึงยี่สิบโลนะคะดินผสมแกลบนะดินแดงผสมแกลบนะคะ อันนี้น้องถ่ายใส่เข่งมานะ จะได้เทได้เลยนะคะ อืม ดินแดงผสมแกลบ ดินแดงผสมแกลบนะจ๊ะโรยเป็นธาตุอาหารนิดหน่อย
น้องบอกบ้าง
อ่า นี่
เอาต้องไปเอาดิน ที่หนูมากบต่อมากบนี้
ใช่มันน้อยอันนี้น้อย
เดี๋ยวเอาใส่ไปก่อนหนูเอานี่ใส่
อืม
หน้าหน้าหน่อย นี่
อันนี้สวนทุเรียนแปลงสวนทุเรียนเราที่เห็นบ่อยๆอยู่ใกล้ๆประลำ นี่นะ ไปถึงนู้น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 นะคะ โรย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 
อุ่น ขอโคนไปนะ เดี๋ยวเกลี่ยลงนะ
อ่ะเดี๋ยวเกียร์ แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะย่ำขอบขอบให้แน่นๆอีกทีนะกันต้นเอ็นต้นโอนต้นเอ็นนะ
ทำหน่อยเดียวไม่ให้แบบ จะเอาดิน เอาหลัวไปสองลูก
เหยียบให้แน่นๆทั้งสองข้างกันลมพัดโอนเอ็นเดี๋ยวเขาจะเอาดินมาเติมไม่เต็มนะคะโอเคคลิปนี้เท่านี้นะเดี๋ยวตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเนี่ยเขาจะเอาดินมาเติมให้มูลเป็นหลังเต่าแค่ขอบเข่งนะคะ ตามนี้ ยายโกยๆให้มันอยู่ขอบขอบเข่งให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวไอ้ที่เติมเติมข้างนอกจะได้จบคลิปแบบสมบูรณ์แบบไปเลย เดี๋ยวลูกค้าเออปลูกอย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่ได้นะดินให้เสมอขอบนะคะ ขอบเดิมของถุงหรือขอบเดิมของต้นเข่งขอบเดิมของต้นที่เราเอามาปลูกนะ
ต้น อันนี้ก็พอแล้วพอดีแล้ว
โอเค อ่าอย่างโคกนั้นโอเค เดี๋ยวเรามาเติมหน่อยๆพอรดน้ำมันจะยุบลงไปอีก พอรดน้ำมันยุบลงไปอีก
เดี๋ยวเราเอามาเติม
อืม อย่าโกยโกย
กล้วยขึ้นใช่ไหมเจ๊
ใช่โกยขึ้น โกยขึ้นเป็นตัวอย่างว่าเดี๋ยวเราจะเอาเสมอแต่ว่าเดี๋ยวความจริงคือเราจะเติมดินอีกนะคะ อันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะระหว่างรอคลิป ทำให้ดูว่าไงก็ต้องตีมูลขึ้นมาให้มันเสมอดินเดิม โอเค
ใส่ถุง
โอเคแล้วเดี๋ยวเราเอาดินมาใส่
อ่าจ้าอ่าโอเคอันนี้เดี๋ยวเขาเติมดินอีกทีนะคะโอเคระหว่างนี้จบคลิปจ้าแล้วเดี๋ยวอัดน้ำไม่ได้ลองอะไรนะคะไม่ได้ลองก้นหลุมไม่ลองอะไรทั้งสิ้นเลยนะปลูกดิบๆโอเคค่ะรากก็ไม่ได้ตัดนะ สวัสดีค่ะ